ทรงหลงกามและหลุดจากกาม ดูก่อนมหานาม ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ แม้เป็นผู้มีสติระลึกได้ว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษอันแรงร้ายมีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่งก็ดี แต่เรานั้นยังไม่ได้บรรลุสุขอันเกิดแต่ปีติ หรือธรรมอื่นที่สงบยิ่งไปกว่าปีติสุขนั้น นอกจากได้เสวยแต่กามและอกุศลธรรมอย่างเดียว เราจึงเป็นผู้หมุนกลับจากกามไม่ได้ ไม่รู้อย่างแจ่มแจ้งในกามทั้งหลายอยู่เพียงนั้น ดูก่อนมหานาม เมื่อใดเป็นอันว่าเราได้เห็นข้อนี้อย่างดีด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษอันแรงร้ายมีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่งแล้ว เมื่อนั้นเราก็เป็นผู้ไม่หมุนกลับมาสู่กามทั้งหลาย รู้จักกามทั้งหลายอย่างแจ่มแจ้งได้